คนเก่าเล่าอดีต เล่าเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาและน่าสนใจ ประวัติศาสตร์หนไหน ฟังเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ กับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุล อดีตคนกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุที่รู้จักอย่างกว้างขวาง คนเก่าเล่าอดีตวันนี้นะครับ เราจะฟังเรื่องราวของพระแก้วมรกตครับ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร เป็นของลาวแต่ดั้งเดิมมาหรือไม่นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงครับ เราไปรับฟังจากผอ.ธงชัยตั้งเจริญกุลเชิญเลยครับผอ.ครับ
สวัสดีครับดีเจปักกี้สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านด้วยครับ
สวัสดีครับ
เอ่อดีเจปักกี้เมื่อเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเคยไปเที่ยวที่ นครหลวงเวียงจันทร์ของสปป.ลาวดีเจปักกี้
ครับ ครับผม
เอ่อไปที่นั่นเนี่ยก็ให้ทางมัคคุเทศก์ท้องถิ่นเขานำชมนำเที่ยว ก็ก็นำชมนำเที่ยวไปสถานที่สำคัญในในนครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยนะ
ครับ
เสร็จแล้วก็มาตรงถึงหอพระแก้ว ตรงหอพระแก้วนี่เอมัคคุเทศก์ที่พูดพูดเสียงจะขึงขังเลย
อ่า
บอกว่าเนี่ยตรงนี้แหละหอพระแก้วเอ่อพระแก้วมรกตเคยเอ่อประดิษฐานอยู่ที่หอพระแก้วที่เวียงจันทร์นี่แหละแต่ว่าถูกสยามเอาไปตั้งแต่สองร้อยกว่าปีที่แล้วอะไรประมาณนี้นะ
อืม โอ้พูดแบบนั้นเลยเหรอฮะ
อ่าพูดอย่างนั้น
<chuckles>
ทีนี้เราก็มาดูว่าเอาจริงๆแล้วพระแก้วมรกตเนี่ยอยู่ที่ลาวมาก่อนหรือว่าก่อนหน้านั้นไปยังไงมาเป็นมายังไงกันนะครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของพระแก้วมรกตนะครับ เอ่อเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มีหลักฐานอ้างอิงได้ นะครับปัจจุบันนี้พระแก้วมรกตก็ประดิษฐานอยู่ที่เอ่อพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าโบสถ์วัดพระแก้วที่ในพระบรมมหาราชวังนะครับ
ครับ
คราวนี้พระแก้วมรกตเนี่ยจริงๆเป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักมาจากหยกอ่อนสีเขียวดังมรกตเลย แล้วก็เป็น พระพุทธรูป พุทธลักษณะก็เรียกว่าแบบสกุลศิลปานิกรเชียงแสน
อืม
ถึงประมาณเชียงแสนอะไรอยู่อยู่ช่วงนั้นแหละนะครับ
ครับ
แล้วก็มีหลักฐานที่ ตรงกันเลยบอกว่า พบครั้งแรกเนี่ย ประดิษฐานในเจดีย์วัดป่ายะ ไปวัดป่ายะนี่อยู่ที่เมืองเชียงราย ปัจจุบันก็คือวัดพระแก้วที่เชียงรายนั่นแหละนะครับ
อืม
ก็ก็บอกว่าในปีพ.ศ. หนึ่ง พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เกิดฟ้าผ่าองค์เจดีย์ที่วัดป่ายะที่ว่าเนี่ยนะ
อืม ครับ
จน พังทลายลง ก็จึงพบพระพุทธรูปพอกปูนพอกปูนด้วยลุงรักปิดทองด้วยนะอยู่ข้างนอกนี่นะครับ
อืม
คณะกรรมการวัดก็นำไปไว้ในวิหาร ต่อมาปูนบริเวณจมูกเนี่ยกระเทาะออกมาก็เห็นเป็นเนื้อสีเขียวมรกตเลย
ครับ
เสร็จแล้วกรรมการวัดก็ ตกลงก็เลยกระเทาะออกปูนออกทั้งองค์เลย ก็เห็นเป็นเนื้อหยกเอ่อเป็นมรกตทั้งองค์เลยตามที่ว่านี้
ครับ
คราวนี้ในขณะนั้นเนี่ยที่นครเชียงใหม่พระเจ้าสามฝั่งแกนเป็นเจ้านครเชียงใหม่ ก็ทราบข่าวก็จึงจัดแต่งขบวนไปอัญเชิญพระแก้วมรกตเพื่อจะให้มาไปอยู่ที่เชียงใหม่ คราวนี้พระแก้วมรกตก็อยู่บนหลังช้างนะครับเพื่อจะเดินทางมาเชียงใหม่ อันนี้เดินทางมาถึงนครลำปางช้างก็ไม่ยอมเดินซะละหยุดอยู่แค่นั้นแหละ
อืม
เออทำยังไงช้างก็ไม่ยอมเดิน เพราะฉะนั้นพระเจ้าสามฝั่งแกนก็ทรงเข้าใจว่าพระแก้วมรกตนี่คงจะประสงค์จะอยู่ที่นครลำปาง ก็เลยอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ที่วัดพระแก้วดอนเต้าในนครลำปาง ปัจจุบันนี้วัดพระแก้วดอนเต้าก็ยังมีอยู่ ทีนี้พระแก้วมรกตได้อยู่ที่นครลำปางสามสิบสามปี
อืม
ถึงสมัยพระเจ้าติโลกราชเจ้านครเชียงใหม่ พระเจ้าติโลกราชนี่ถ้าเทียบกับทางส่วนกลางอยุธยานี่ก็คือตรงกับสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถประมาณนั้นแหละนะครับพระเจ้าติโลกราช
อืม ครับ
พระเจ้าติโลกราชก็มีการมาอัญเชิญอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะให้พระแก้วมรกตจากลำปางไปเชียงใหม่ตามที่ว่านี้ คราวนี้ช้างก็ยอมเดินแล้วนะครับเดินไปจนถึงนครเชียงใหม่ พระเจ้าติโลกราชก็ได้สร้างพระวิหารขึ้นใหม่เพื่อไว้เป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตแล้วก็ไอ้วิหารที่ว่านี้ถามว่าก็ถูกฟ้าผ่าหลายครั้งเหมือนกัน
อืม
หลังจากนั้นเจ้านครเชียงใหม่ หลังจากพระเจ้าติโลกราชแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นก็บังเอิญว่าเจ้านครเชียงใหม่ในขณะนั้นเนี่ยไม่มีทายาทเป็นชาย ที่จะขึ้นเป็นเจ้าของนคร พอดีก็ได้เห็นมีหลานชายคนหนึ่ง หลานชายที่ว่านี่คือพระเจ้าชัยเชษฐา ซึ่งเป็นลูกของกษัตริย์ลาว และก็พระมารดาก็เป็นเชื้อสายเชียงใหม่ อืมในขณะนั้นพระเจ้าชัยเชษฐา ก็เป็นพระมหากษัตริย์อยู่ที่หลวงพระบาง
ครับ
ก็จึงได้เชิญอัญเชิญพระเจ้า ชัยเชษฐาเนี่ยมาเป็นเจ้าของนครเชียงใหม่ด้วยสองที่เลยว่ากันอย่างนั้นนะครับ
อืม
ก็นี้เอ่อเมื่อ ในภายหลังเมื่อเอ่อ พระเจ้าชัยเชษฐาได้เสด็จกลับหลวงพระบาง พระเจ้าชัยเชษฐานี่ขอนำเรียนว่าอยู่ในสมัยพระมหาจักรพรรดิของไทย
ครับ
นะครับเคยเคยสร้างเจดีย์ศรีสองรักเป็นดินแดนสัจจะและไมตรีว่าไทยและลาวจะไม่ลุกรานกัน
อืม
นะของไทยนี่พระมหาจักรพรรดิของลาวคือพระเจ้าชัยเชษฐาองค์นี่แหละนะครับ พระเจ้าชัยเชษฐาก็เสด็จจากนครเชียงใหม่กลับไปที่หลวงพระบาง ก็อัญเชิญพระแก้วมรกต จากนครเชียงใหม่ไปหลวงพระบาง และเมื่อทรงย้ายเมืองหลวงจากหลวงพระบางไปนครเวียงจันทร์ก็อัญเชิญไปพระแก้วมรกตที่ไปประดิษฐานที่หอพระแก้วที่นครหลวงเวียงจันทร์ตามที่ว่านะครับ ทีนี้พระแก้วมรกตก็ประดิษฐานอยู่ที่หอพระแก้วที่เวียงจันทร์นี่ปูผ่านไปประมาณสักสองร้อยปี จนถึงในสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแห่งกรุงธนบุรี นะครับได้ทรงขยายอาณาเขตโดยยกทัพตีนครเวียงจันทร์ เมื่อได้ชัยชนะแล้วก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตแล้วก็พระบางสององค์พระแก้วมรกตแล้วก็พระบาง มายังกรุงธนบุรี อัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดอรุณราชวราราม คราวนี้เมื่อสิ้นรัชสมัยของพระองค์แล้ว พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งของไทยนี่แหละ
ครับ
ก็ได้สถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวง นะครับก็ได้อัญเชิญ พระแก้วมรกต เอ่อเอ่อเปิดประทับเรือ ข้ามฟากมายังฝั่งกรุงเทพ แล้วก็ อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ที่พระอุโบสถที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังส่วนพระบางอีกองค์หนึ่งนั้นก็ส่งคืนให้หลวงพระบางคืนของลาวคืนไปนะครับ
อืม
สรุปก็คือว่าพระแก้วมรกตเนี่ยเดิมจริงๆอยู่ที่ล้านนามาก่อน
อ๋อ
เอ่อต่อไปก็ไปอยู่ที่ล้านช้างนะปัจจุบันก็อยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เอ่อที่วัดพระแก้วพระบรมราชวังมาสองร้อยสี่สิบปีแล้วอยู่กับไทยมาสองร้อยสี่สิบกว่าปีนะครับ
อืม ครับ
เอ่อเพราะฉะนั้น เอ่อก็บอกว่า พระแก้วมรกตเนี่ย เดิมจริงๆเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ลาวหรอกเคยอยู่ที่ล้านนาของเรามาก่อนเหมือนกัน
อืม
ลาวก็เอาไปจากล้านนาเหมือนกันก็คงสรุปจุบลงเท่านี้ดีเจปักกี้
ครับผม
ครับผมวันพุธหน้าพูดคุยกันใหม่กับรายการคนเก่าเล่าอดีตขอบคุณที่ติดตามฟังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านจะพบกับคนเก่าเล่าอดีต ได้เป็นประจำทุกวันพุธ ท่านอยากฟังเรื่องอะไร หรือมีข้อเสนอแนะ แจ้งได้ที่ สวทพิษณุโลก โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า หรือเพจ เฟซบุ๊ก สวท พิษณุโลก